จังหวัดนครปฐมร่วมกับคณะสงฆ์จังหวัดนครปฐมนะคะสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนครปฐม องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครปฐม อำเภอนครชัยศรี องค์การบริหารส่วนตำบลวัดละมุด องค์การบริหารส่วนตำบลศรีมหาโพธิ์และประชาชนชาวตำบลวัดละมุดนะคะและตำบลวัดศรีมหาโพธิ์จัดงานแถลงข่าวกำหนดการนะคะในการจัดงาน 132 ปีอัฐมีบูชา มรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมวัดใหม่สุคนธารามซึ่งจะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 17-19 พฤษภาคมนี้ ณ วัดใหม่สุคนธาราม ตำบลวัดละมุด อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม ไปเมื่อวันที่ 13 พฤษภาคมที่ผ่านมา โดยวันอัฐมีบูชานะคะ ตรงกับวันแรม 8 ค่ำเดือน 6 ตามจันทรคตินะคะ ซึ่งเป็นวันที่ถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระของพระพุทธเจ้า หลังจากเสด็จดับขันธปรินิพพานในวันวิสาขบูชา โดยมีการบำเพ็ญกุศลนะคะ ต่อเนื่องเป็นเวลา 7 วัน ก่อนจะทำพิธีถวายพระเพลิงในวันที่ 8 ณ มกุฏพันธเจดีย์ซึ่งถือเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาอีกวันหนึ่งนั่นเอง
วันอัฐมีบูชาของวัดใหม่สุคนธารามนะครับจัดมาปีนี้เป็นปีที่ 132 นะครับก็เป็นการสืบสานนะครับระหว่างรุ่นสู่รุ่นของพวกเราในชุมชนตำบลวัดละมุดและก็ตำบลศรีมหาโพธิ์ทั้งสองตำบลนะครับร่วมกันจัดงานนะครับกิจกรรมก็คือปีนี้กำหนดการจัดงานมี 3 วันนะครับวันที่ 17 18 และก็ 19 พฤษภาคมนะครับก็ผมย่อๆเลยนะฮะ17 ก็จะเปิดด้วยการรำบวงสรวงนะครับ มีคนเข้าร่วมประมาณ 170 ท่านนะครับเป็นแม่ๆแล้วก็สาวๆจากทั้งสองตำบลตำบลวัดละมุดกับตำบลศรีมหาโพธิ์นะครับแล้วก็ ต่อด้วยการแข่งขันพื้นบ้านเฉาะตาลแกะลักขูดมะพร้าวประกวดกระต่ายขูดมะพร้าวนะครับก็เป็นกิจกรรมของวันที่ 17 ส่วนวันที่ 18 นะครับเป็นกิจกรรมที่ไม่เคยจัดมาก่อนนะครับเป็นการประกวดเทพธิดามณฑารพนะครับเป็นปีแรกนะครับซึ่งได้น้องๆสาวงามจากทั้งสองตำบลนะครับมาร่วมทำการประกวดกันแล้วก็อยากจะขายนิดนึงว่าเป็นการประกวดที่ไม่เหมือนใครในประเทศไทยแล้วกันนะครับว่าไปดูกิมมิคในช่วงท้ายๆของการตัดสินนะครับรอบ 6 คนสุดท้ายจะมีไฮไลท์ซึ่งว่าเอาเรียกว่าว้าวก็แล้วกันนะครับสำหรับการประกวดเทพธิดามณฑารพในปีนี้แล้วก็ต่อด้วยการแสดงของคนในชุมชนนะครับในวันที่ 18 การ แทงหยวกนะครับซึ่งเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านที่หาชมได้ยากนะครับเพื่อประกอบจิตกาธานนะครับซึ่งเป็นของคู่กันของวัดใหม่สุคนธารามนะครับ แล้วก็ต่อด้วยวันสำคัญนะครับไฮไลท์ก็คือวันที่ 19 นะครับเป็นขบวนแห่นะครับซึ่งเป็นสีสันที่ทุกคนนะครับอยากจะมาร่วมชมแล้วก็มาร่วมเป็นหนึ่งในงานอัฐมีบูชานะครับซึ่งเป็นความร่วมมือร่วมใจของคนทั้งสองตำบลนะครับของตำบลวัดละมุดและก็ตำบลศรีมหาโพธิ์ปีนี้บอกได้เลยว่าเป็นขบวนแห่ที่ยิ่งใหญ่กว่าทุกปีนะครับแล้วก็ ไม่อยากให้พลาดนะครับ มีไฮไลท์ในหลายช่วงเวลานะครับในวันที่ 19 แล้วก็ต่อด้วยการแสดงพลุนะครับ ซึ่งเป็นพลุอลังการมาก ที่ไม่เคยยิงกันเยอะมาขนาดนี้มาก่อนในปีนี้ แล้วก็การสาธิตการชนควายเพลิงนะครับหนึ่งเดียวจากจังหวัดจันทบุรีนะครับ ซึ่งไม่มีที่ไหนในประเทศไทยด้วยนะครับ ก็จะมาสาธิตให้ชมเวลาประมาณทุ่มครึ่ง แล้วก็มีการละเล่นของที่นี่ก็คือการ แข่งขันตะไลลอดบ่วงนะครับ แล้วจบท้ายด้วยการแสดงโขนของวิทยาลัยนาฏศิลป์ศาลายานะครับ มีนักแสดงกว่า100ชีวิต แล้วก็มีแขกรับเชิญท่านสำคัญด้วย อยากให้มาชมกันนะครับ งานอัฐมีบูชา 132 ปี อัฐมีบูชา มรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมหนึ่งเดียวในภาคกลางวัดใหม่สุคนธารามครับ สวัสดีครับ